สบายดีหมดทุกคนเด้อเนาะ เอ้ย ตอนนี้กำลังมืดอยู่นะ วันนี้ ว่าสิลงไปซอย ซอยเวียกเนาะซอยเวียกงานดองของพี่น้องอยู่บ้านเฮาเนาะเขาจะไปเอาเมียอยู่บ้านปะนะเนาะ นั่นก็เป็นชนเผ่าเดียวกันแต่ว่า มันจะไกลหน่อยหนึงเนาะ ว่าไปเบิ่งกันเนาะ ว่างานดองของ อันพี่น้องเฮาเนี่ย มันสิน้อยใหญ่ส่ำใดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ แล้วก็ไปไปช่วยเขาเจ้าแต่งของกินเนาะ ของทุกคนตอนนี้ หมู่บ้านเขาเจ้าอยู่แบบกะ กะติดภูแบบนี้เนาะ หมู่หมอสิฮอดแล้วนี่ ถ่ายบรรยากาศอยู่ หมู่บ้านที่เรากำลังสิไปให้เบิ่งเนาะ มันจะบ่ไกลแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนของ บ้านปะนานี่เนาะ เบิ่งทุกคนตอนนี้กำลังซอยหนังงัวกัน ลองจิ้มเบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ เขาจะกินเนาะ ทางนี้ก็กินเนาะ อืม <laughs> เบิ่งเขาจะกินซอยจุกันเนาะ คือเป็นตาแซ่บเลย
我老我得要打掉了，对我错。那把么来啦？
ประมาณละไงยาวเองฮะ
一路，一路，
ก็สิ
俺没该。
เอ ก็สิถ่ายประมาณนี้ไว้ก่อนเนาะ เมื่อกี้ถ่ายอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ไปถ่ายอยู่ฝั่งพุ่นก็พระเจ้าฆ่าหมูอยู่นะ อันนี้จะเป็นเฮือนของเจ้าสาวเนาะ สาว มันไปเบิ่งอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นผู้หญิง เขาเจ้าสิครัว ครัวกินอยู่ฝั่งนี้จูผู้หญิง นี่ นี่เขาเจ้าก็ครัว ไป ฝั่งนี้ กำลัง เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศกินข้าว <laughs> กำลังกินข้าวอยู่นะ อันนี้จะเป็น พี่น้องอยู่ อยู่บ้านยางใต้นะไออันนี้เป็นพี่น้องอยู่บ้านเฮา เขาจะมาซวยเวียกซวยงานเนี่ย นี่แหละ อันนี้จะเป็นอยู่ อยู่อยู่บ้านนี่แหละเนาะอยู่บ้านปะนาเนี่ย เอ้วะเขาเจ้าเอิ้นกินข้าวเลย กำลังกินข้าว <laughs> นี่ไปเบิ่งอยู่โต๊ะนี่ เออของกินมีแต่แนวแซ่บๆเลย บนนี้เนาะ ตอนแรกเขาสิจัดอยู่บนนี้นะ เบิ่งไปกัน ตอนนี้เขาไปช่วย เอาโต๊ะเอาตังนะ ไปช่วยกัน อืม เขาสิจัดอยู่นี่นะ เต้นเต้นหน่อย สามเต้นเนาะเต้น เอาตังซอย เอาโต๊ะเอาตังซอยเขา เฮ้ยกำลังออกรถไป ซื้อน้ำก้อนนะ ว่าอยู่บ้านนี่เขาจะบ่มีน้ำก้อนขายเนาะ จะต้องกลับไปซื้ออยู่ บอน ที่เฮามาเนาะ ตอนเช้าที่เฮามาเนี่ย เดี๋ยวนี้บ่มีน้ำก้อนแล้วเขาจะกลับไปซื้ออยู่บ้านนั้น เราเทิงเนาะ อยู่แถวนี้บ่มีน้ำก้อนขายนะ ตอนนี้เบิ่ง เขาเจ้า เออ เขาเจ้าเอาสินสอดนะ เออเบิ่ง
อันนี้จะเป็นค่าสินสอดของเจ้าสาวเนาะ เบิ่งเขาเจ้า
เขาจะเอาตาซังแบบอันโบราณนะ
ใส่ เอาตาชั่งแบบ
ใส่แบบนี้
โบราณ เขาเจ้า เฮ็ดกันมานะ ใช้แต่ตัวนี้นะ เวลาเรียกเอาค่าสินสอดเขาเจ้าใช้ตัวนี้
เบิ่งน่าจะใส่ L เนาะใส่ L แต่เป็นเงินเนาะ อืม อืม
อืม ก็สิประมาณนี้ครับ อืม หลุดไปสองเทื่อ ค่าสินสอดนี่เราต้องได้เอาตามที่พ่อแม่ เราเฮ็ดมา ว่าแม่ แม่ฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็แม่ ตอนพ่อซื้อเท่าใด ลูกก็ต้องได้ขายตามนั้นเนาะ มันเป็นฮีตคองเขาเจ้า เฮ็ดกันมา แต่กี้พู้นเนาะ สิพาไปเบิ่ง นี่ อ้อบ่เห็น บ่เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว อืม อืม เบิ่งทุกคนตอนนี้ หลายๆคนเขาเจ้ามาช่วยกันนะ บ่ว่าจะเอาน้ำเอา น้ำส้มอิหยังละ มาช่วยกัน สามัคคีกันดีนี่ เจ้า ของกินยังบ่มาเทื่อเออ มาเห็นของกินก็เริ่มเอามาแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่าย เจ้าบ่าวเจ้าสาวให้ อยู่ฝั่ง เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ฝั่ง คันเสร็จพิธีนี้แล้วเขาเจ้าก็เริ่ม สิประกาศแล้วก็สิกินข้าวอยู่นี่แล้วนะ คนทยอยกันเริ่มเข้ามาแล้วเนาะเมื่อกี้เขาเฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้วก็เขาจะ ในในบ้านอยู่นี่เขาเจ้าประกาศแล้วก็คนอยู่บ้านนี้เขาเจ้า ทยอยกันมาแล้วเนาะนี่เริ่มมาแล้ว มีสอง มีสี่ห้าโต๊ะเลยเจ้านั่ง กำลังมาอยู่ เบิ่งทาง เบิ่งทางนี้ เขาเจ้ามาอยู่ ช่วงนี้เป็นไอเลี้ยงหมดเนาะมื้อนี้นี่
เลี้ยงบริการเต็มที่เลยมื้อนี้ ส่ง เพื่อนหลังนี่เนาะ เพื่อนเจ้าสาวเนี่ย อันนี้อยู่ฝั่ง เบิ่งนี่ บัวน้ำ <laughs> บัวน้ำน้ำส้ม น้ำก้อนเต็มที่เลยมื้อนี้ แต่ว่าบ่มีเบียร์เนาะ ไปเบิ่งฝั่งนั้น ไปเบิ่งเฮือนเจ้าสาวนะ เฮ้ยนี่จะเป็น ในบ้านแล้วก็อัน เฒ่าแก่ในโฮมเนี่ยเนาะจูนะ เจ้ากินอยู่นี่ ไปเบิ่งอยู่ในเฮือนกัน เฮือนเจ้าสาว โต๊ะนี่ก็มี ไปเบิ่ง ทางหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อ อันนี้ เบิ่งตอนนี้ เริ่ม เริ่มกินกันแล้วเนาะ เขาเจ้าบ่ใส่ เครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงจะบ่เอา เพราะว่ามันบ่มีเบียร์ อันนี้ก็ขึ้นกับเจ้าของเนาะเขาเจ้าบ่อยาก บ่อยากเอาก็ได้อยู่ แล้วแต่ทั้งสะดวกทั้งสองฝ่ายเนาะเขาเจ้าเห็นดีกันก็บ่เอาก็ได้เหล้าเบียร์ นี่จะมีเด็กน้อยแบบนี้เนาะ เอาลูกเอาเต้ามา พากันมากิน เพื่อแสดงความยินดีกับอันเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว บรรยากาศก็ ก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ชนชนบทคือกันเนาะ อยู่บ้านนอก ชนเผ่าเดียวกันเด้ออันนี้ก็ อันนี้ก็ละหูละหูเหลืองเนาะ อันนี้จะเป็นพิธีเนาะเขาจะเอา น้ำส้มหรือว่า เหล้าเบียร์ก็ได้นะ ถ้ามีน้ำส้มก็เอาน้ำส้มนี่ไปเย็นให้แขกแต่ละคนแบบนี้แล้วก็ พระเจ้าสิใส่เงิน ถ้าใดก็แล้วเนาะอันนี้บ่ได้บังคับเนาะ อันนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดบัตรเชิญเนาะมีแต่เอิ้นประกาศแล้วก็ให้อันพี่น้องอยู่บ้านปะนะนี่เนาะเจ้ามากินนี่อันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะนี่เบิ่งเบิ่งสีหน้านี่มีความสุขหน่อยยิ้มตลอดอันนี้จะเป็นประเพณีเนาะแต่เราแล้วแต่ความสะดวกของเราเนาะเราอยากเฮ็ดก็ได้อันนี้บ่อยากเฮ็ดก็ได้อืมอืมเรื่องงบก็เรื่องเงินก็คือกันถ้าเรามีหลายเราก็ใส่หลายก็ได้เนาะถ้าบ่มีเราบ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังโอ้เต็มแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เต็มแล้วเด้อเบิ่งตอนนี้เขาเจ้าเมียนโต๊ะเมียนตังแล้วเนาะแขกก็กลับหมดแล้วเนาะเขามากินข้าวแล้วก็กลับหมดแล้วช่วยเขาเจ้าเมียนโต๊ะเมียนตังก่อนแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วบรรยากาศงานดองก็ก็สิประมาณนี้เนาะอยู่บ้านนอกนี่นี่ก็เฮ็ดความสะอาดอยู่นี่ให้เขาเนาะอันนี้จะเป็นเดินรวมของหมู่บ้านนี่นะเอ้เดี๋ยวนี้จัดโต๊ะจัดตังเรียบร้อยเลยเขาเจ้าสามัคคีกันดีเนาะว่าพี่น้องอยู่นี่เขาเจ้าก็ช่วยอยู่เนาะอ่าตอนนี้เราสิกลับกันแล้วเนาะช่วยงานดองของพี่น้องทางนี้นี่หมดแล้วเนาะซ้ำเมื่อกี้นี่แหละเขาเจ้าเฮ็ดกินนี่มันเขาบ่ได้จัดใหญ่เนาะ เขาบ่ได้ซีเรียสในการอันนั้น เขาเฮ็ดแบบเฮ็ดฮีตคองแล้วก็แล้ว คลิปนี้ก็สิมีแต่เท่านี้เนาะ ว่ามางานดองมาช่วยพี่น้องก็ก็สิมีแต่เท่านี้แหละ ก็จะได้ได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแดงลาหู่บ่อแก้วเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อ่าขอขอบใจเด้อเนาะที่ติดตามเนาะ